สวัสดีสวีดัสชาว One Punch Man กันทุกคนนะฮะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับกอนในช่อง Yes I Korn ซึ่งในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปชมการต่อสู้ศึกดวล global ของทวยเทพแห่งเซิร์ฟ Southeast Asia ของเรานะครับผม ในศึกดวลครั้งนี้จะมีทั้งคุณลุง คุณวิกเตอร์ และ nobodyx เอาละฮะ ตอนนี้เรามาอยู่ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายแล้วนะฮะ ซึ่งในรอบนี้คุณลุงกับคุณ nobodyx จะได้พบกัน และเราจะมาดูกันว่า สองคนนี้ใครจะได้เข้าสู่รอบต่อไปนะฮะ โอเค เรามารับชมกันเลย โอเคมาแล้วนะครับผม ซึ่งเราจะเปิดอนิเมะก่อนเลยนะครับผมเพื่อความหล่อเท่ และโซนิกทางฝั่งของคุณ ลุงจะได้เปิดก่อนนะครับผม ฝั่งสีเงาในรอบนี้ ฟาดไปที่ปู่บอมนะครับผม damage ที่เท่าไหร่ดูไม่ทันแล้วก็ยุงไล่ปาดในรอบนี้ และตามด้วยชิบะแมน และเกลวินก็ไล่เตะที่เด็ก เกลวินฟังคุณบอดี้เอกก็เตะเหมือนกันนะครับผมและฝั่งสีเงามาที่ปูบอมเหมือนกัน และยุงก็ไล่โจมตี damage อยู่ที่หกแสนนะครับผมปูบอมใกล้ตายแล้วนะครับผมติดไม่ย่อท้อ และเกลวินก็ไล่โจมตียุงนะครับผมในรอบนี้ และมาแล้วนะครับผมชิบะบอมทางฝั่งของคุณลุงก่อนนะครับผม ulti ไปในรอบนี้ damage ไม่เข้านะครับผมถือว่าโล่ทางฝั่งของคุณ nobodyx หนาอยู่นะฮะ และชิบะไล่ตีเด็กนะครับผม และเกลวินจะไป stun ใครในรอบนี้ครับผมเรามาดูกัน เกลวินทางฝั่งยุงไว้ลูกเตะนะครับผมวายุสลาตันในรอบนี้ stun สามตัวเลยนะครับผมในรอบนี้ stun ยุงและก็เกลวินโซนิกนะฮะ โอเคชิบะบอม ใน ชิบะบอมของคุณ nobodyx จะทำ damage อยู่ที่เท่าไหร่มาแล้วครับผม เปรี้ยง damage อยู่ที่หกสิบเอ็ดล้านเลยนะครับผมเก็บทางฝั่งของคุณลุงได้เกือบหมดทีมเลยนะครับผมเหลือแค่หมาเฝ้าบ้านแมนตัวเดียวนะครับผม มาแล้วนะครับผมแฟลตทะลวงทางฝั่งของคุณลุง ulti ไปนะครับผม damage อยู่ที่แปดล้าน และ ชิบะก็ไล่ตีเด็กแล้วก็เก็บงานได้ในรอบนี้เกลวินก็ไล่เตะหมาบ้านแมนและโกเกสึก็ตีเหมือนกันนะครับผมและหมาชิบะทางฝั่งคุณ nobodyx ก็ตีเหมือนกัน เกปูบอมจิ้มไปยุงก็ไล่โจมตีในรอบนี้และหมาชิบะแมนจะจะเก็บงานได้หรือเปล่ายังไม่ได้นะครับผมถือว่าหมาฟ้าบ้านแมนทางฝั่งของคุณลุงหนาเหมือนกันนะครับผม และลูกเตะวายุสลาตันทางฝั่งของคุณ nobodyx ulti มาในรอบนี้ damage อยู่ที่หกล้านและยุงไล่ตีเก็บงานไปที่เรียบร้อยโอเคและเราจะไปดูการต่อสู้ในรอบต่อไปกันว่า คุณ nobodyx จะไปเจอกับใครนะครับผม โอเคนะครับผมและในรอบรอง ครั้งนี้คุณ nobodyx จะได้พบกับคุณวิกตอร์นะครับผม ซึ่งวิกตอร์เป็นตัวบัคที่เขาว่าเร็วที่สุดในตอนนี้นะครับผม โอเคเรามาดูการต่อสู้ของคุณ nobodyx กับคุณวิกตอร์กัน ไปกัน โอเคนะครับผมและตอนนี้ โซนิกทางฝั่งของคุณวิกตอร์จะได้เปิดก่อนนะครับผม ฝังสิงเอาไปที่ปู่บอมครั้งนี้นะครับผม เรื่อง damage ที่แปดล้านเลยนะครับผมและยุงไล่โจมตีปู่บอม และชิบะแมนชิบะนะครับผม และเกลวินไล่ตีเด็กนะครับผมในรอบนี้ ฝั่งสิงห์ทางฝั่งของคุณโนบอดี้ อันติไปที่โกเคเซ damage ที่หกล้านในรอบนี้และยุงก็ไล่โจมตีหมาชิบะ ไล่โจมตีเหมือนกันนะครับผมในรอบนี้ และเกลวินทางฝั่งของคุณวิกตอร์นะครับผมในรอบนี้ stun สามแน่นอน ลูกเตะวายุสลาตันรอบนี้ stun ไปที่ใครเรามาดูกัน stun ไปที่เด็กนะครับผมโซนิกและหมาพบ้านแมนนะครับในรอบนี้ และมาแล้วนะครับผม
僕塾あるから帰っていいかな。
อัศวินสุนัขออกรบของวิกตอร์ damage อยู่ที่ สี่สิบเก้า ล้านนะครับผมและเก็บงาน เก็บเด็กทางฝั่งของคุณ nobodyx ไปที่เรียบร้อยนะฮะผมเราไม่ได้ดูอดีตของคุณ nobodyx ในรอบนี้ โอเคสึทางฝั่งของคุณ nobodyx มาโกเคสึนะฮะผม ตีไป damage ไม่เข้านะครับแล้วก็ยุงไล่โจมตีไปที่เกลวิน และหมาชิบะก็ไล่ โจมตีเหมือนกันในรอบนี้เกลวินไล่โจมตีที่ยุง และยุงปาดไปที่ยุงของคุณวิกตอร์ในรอบนี้ damage ไม่เข้านะครับผม ชิบะ ยุงทางฝั่งของคุณวิกตอร์โจมตีพริบตาในรอบนี้ damage อยู่ที่ สี่ล้านเก้านะครับผมยุงก็ติดไม่ยอดทอไปที่เรียบร้อยแล้วในรอบนี้ทางฝั่งของคุณ nobodyx โอเคเสือตีธรรมดาไปที่โซนิกแล้วก็ยุงก็เก็บงานได้และชิบะก็ไล่ตียุงและเก็บงานได้นะครับในรอบนี้ ทางฝั่งของคุณ nobodyx เหลือแค่สามตัวนะครับผมเป็นตัวแท้งทั้งหมดไม่รู้ว่าจะทน damage ของคุณวิกตอร์ได้หรือเปล่า เข้า turn ที่สองแล้วนะฮะผม และก็โซนิกฝังสิงเงาไปที่หมาบ้านแมนยังทนได้นะครับผม ยุงไล่โจมตีหมาชิบะก็ไล่โจมตีเหมือนกัน เกลวินไล่ตีธรรมดาไปไปที่โกเคสึ และลูกเตวายุสลาตันไปที่โกเคสึ stun โกเคสึในรอบนี้โกเคสึก็ไม่ได้ออกโจมตีในรอบนี้แล้วก็โดนยุงเก็บไปที่เรียบร้อย โอเคเรามาดู
僕塾あるから帰っていいかな。
อัศวินสุนัขออกรบครั้งที่สอง damage อยู่ที่เจ็ดล้านนะครับผมเป้าหมาย ตัวเดียวและยุงไล่โจมตีไปที่หมาฟ้าบ้านแมน ชิบะก็ไล่โจมตีทีก็ยังเก็บหมาฟ้าบ้านแมนทางฝั่งของคุณ nobodyx ไม่ได้นะฮะ แฟลตทะลวงทางฝั่งของคุณ nobodyx ไป และชิบะตีธรรมดาไปนะครับผม ถึง ยุงทางฝั่งคุณวิกตอร์ตีธรรมดาไปนะครับผมในรอบนี้ก็ไม่มีลูกไฟใช้ และชิบะก็ตีธรรมดาไปนะฮะเกวินก็ไล่ตี ชิบะยังไม่เก็บงานนะครับผม ปูบอมไอ้โกเฟสึก่อนนะครับผมและยุงไล่โจมตีจะเก็บงานได้หรือเปล่ายังไม่เก็บงานนะครับผมชิบะไล่โจมตีที่สองที โอเคปูบอมไป ยุงไล่โจมตีชิบะตีไปแล้วก็เก็บงานได้ไปที่เรียบร้อย ในรอบนี้ทางฝั่งของคุณวิกตอร์ได้เข้าสู่รอบชิงในครั้งนี้นะฮะ และคู่ต่อสู้ของคุณวิกตอร์ในรอบชิงรอบนี้เป็น คนที่มีชื่อว่า บี จี แอล ซี เอส นะฮะผม ชื่ออ่านยากเหมือนกันเพราะว่าเป็นตัว อักษรทั้งหมดเลยนะครับผมโอเคเรามาดูในรอบชิงในครั้งนี้ว่าวิกตอร์จะชนะแบบไหนเรามาดูกัน เริ่มต่อสู้ได้ในรอบนี้ซึ่งคุณวิกตอร์จะใช้เป็นคอของบาคุซันนะครับผมเลเวลสิบ และคอบาคุซันก็อัพ
僕塾あるから帰っていいかな。
ความเร็วให้กับอัศวินสุนัขในครั้งนี้นะครับผมนำมาอยู่ที่หกสิบห้าล้านแล้วก็เก็บสามตัวแรกของฝั่งของคุณ บี จี แอล ได้นะครับผม เรามาดูว่าคุณวิกตอร์จะเก็บ งานได้เร็วประมาณไหนนะครับผม เอวินเตะวายุสลาตันจะเก็บงานได้หรือเปล่า damage อยู่ที่สิบเอ็ดล้านในรอบนี้เก็บได้เก็บได้สองตัวแล้วนะผมและชิบะไล่โจมตีที่หมาเฝ้าบ้านแมว และฝังสี่เงาในรอบนี้จะเก็บงานได้หรือเปล่า ยังติดไม่ย่อท้ออยู่นะครับผมยุงไล่โจมตี ชิบะก็ไล่โจมตีเหมือนกัน เกวินโจมตีธรรมดาไปและยุงอันติไปในรอบนี้จู่โจมพลิบตาจะเก็บได้หรือเปล่ายังติดไม่ย่อท้ออยู่นะผม โอเคและในรอบนี้ ร่างสลิวบินเตะนะครับผมของซุยริวเก็บงานยังไม่ได้นะครับและยุงไล่โจมตีเก็บงานไปที่เรียบร้อยและแชมป์ในครั้งนี้ก็ตกอยู่ในกำมือของคุณวิกตอร์ไปที่เรียบร้อย ที่เขาว่ากันว่า ตัวเทพแห่งความเร็ว และนี่ก็เป็นแชมป์ในสัปดาห์นี้นะครับผมเป็นของคุณวิกตอร์ โอเคนะครับผมและใครที่ชอบคลิปการ พากย์ดวลประมาณนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย